บางคนเนี่ยน่ากลัวกว่าโควิดพออยู่ใกล้ชิดแล้วชีวิตเนี่ยมีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องจริงๆนะโยมนะคนบางคนเนี่ย นะเวลาเราไปไหนก็ไปกับเราเนี่ยไอ้คนเนี้ย คือตัวเราเองเนี่ยอาตมาก็ลองพยายามก๊อปปี้ภาพให้เป็นสองมุมเพื่อให้เห็นว่าเหมือนกับคุยกับตัวเองเพื่อที่จะบอกในคลิปนี้ว่า เนี่ยท่านทั้งหลาย คนที่อยู่กับเราตลอดเวลาเห็นพฤติกรรมของเราตลอดเวลาเกิดพร้อมเราแก่พร้อมเราตายพร้อมเราเข้าห้องน้ำพร้อมเรากินข้าวพร้อมเราอิ่มพร้อมเราเกิดแก่เจ็บตายพร้อมกับเราก็คือไอ้ตัวนี้นี่แหละคือตัวเราเองนี่แหละคือจิตของเราเองมันเห็นพฤติกรรมของเราและมันจะมีใครละโยมถ้าพูดถึงว่าคนบางคนน่ากลัวกว่าโควิดพออยู่ใกล้ชิดแล้วชีวิตมีแต่เรื่องหลายคนอาจจะนึกถึงคนนั้นคนนั้นคนนั้นคนโน้นคนโน้น แต่จริงๆแล้วตัวเรานี่แหละโยมตัวเรานี่แหละที่พระพุทธเจ้าสอนว่าอัตตาหเวชิตังไสโยชนะตนนั่นแหละเป็นดีชนะตนนั่นแหละดีกว่าเมื่อเราชนะไอ้ตัวนี้ได้ก็คือชนะใจตัวเองได้ ไม่ให้ใจที่เป็นกิเลสฝ่ายต่ำมันมีอำนาจเหนือเหตุผลที่มันควรจะต้องเป็น เนี่ยยังมองหน้าอีกนะ เนี่ยจริงๆแล้วโยมมันไปกับเราตลอดเวลาเราจะทำอะไรมันก็ทำอยู่กับเราตลอดเวลาดังนั้นถ้าหากว่าเราเป็น life เป็น life coach ก็คือเป็นโค้ชให้กับเจ้าตัวนี้เป็นโค้ชแล้วก็ไลฟ์บอกมันบ่อยๆเป็นโค้ชฝึกตนเองพยายามฝึกตนให้มีมีสัดส่วนของคำว่า ทิฏฐิที่ตรง นะทิฏฐุชุกรรมทำความเห็นของเราให้ตรงเนี่ยทำความเห็นให้ตรงว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะพยายามกรอกหูมันบ่อยๆกรอกหูมันบ่อยๆในเรื่องเหตุเรื่องผลด้วยการเจริญสติเจริญสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญา นะฝึกดูลมหายใจตัวเองบ่อยๆอะไรมันจะหนักหนาขนาดไหนก็เชื่อว่ามันไม่หนักจนเกินถ้าไอ้ตัวนี้มันไม่คอยเป่าหูเรานะถ้ามันไม่คอยเป่าหูว่าโอ้โหนี่คุณเหลือบาทเดียวนะคุณเสียไปตั้งสิบบาทมัวแต่ไปน้อยใจก็ไอ้สิบบาทที่เสียแต่ไม่ภูมิใจกับหนึ่งบาทที่มีที่จะเป็นต้นทุนทำต่อให้มันเป็นสิบเป็นร้อยฉะนั้นไอ้ตัวนี้นี่แหละโยมตัวร้ายที่สุดละ นั้นถ้าจะบอกว่าบางคนน่ากลัวกว่าโควิดมันก็ไอ้ตัวนี้แหละพออยู่ใกล้ชิดและชีวิตมีแต่เรื่องฉะนั้น ก็คงไม่ต้องมองนอกตัวไม่ต้องมองใครมองที่ไหนถ้าหากว่ามองที่ตัวนี้และฝึกตนฝึกตนชนะตนอยู่บ่อยๆให้ตนให้จิตดวงเนี้ยมันมีอำนาจของสัมมาคือความเห็นให้ถูกให้ตรง ถ้าเจอความทุกข์มันคงไม่หนักกว่าใครแล้วนะนะฉันพยายามทำดีวันนี้ดีวันนี้แต่มันยังไม่ได้ดีมันอาจจะยังไม่ถูกช่องทางลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ถ้าลองทุกทางแล้วพยายามดีให้ถูกที่ถูกเวลาถูกบุคคลถูกกาลเทศะแต่มันยังไม่ดีมันยังไม่รวยอืมมันต้องเป็นวิบากกรรมเก่าแน่ๆเลยเอ้าอย่างฉันก็ทำดีก็แล้วกันถือว่าปัจจุบันกำลังรับของเก่าถ้าฉันสร้างดีวันนี้เดี๋ยวอนาคตมันก็ต้องได้ใช้กันบ้างแหละ อย่างเนี้ยโยมกรอกหูมันบ่อยๆมันจะไม่น่ากลัวกว่าโควิดโควิดติดแล้วตายแต่ถ้าตัวนี้ติดแล้วมันจะตายซ้ำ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 ไม่รู้กี่ซ้ำ ในสังสารวัฏไม่รู้จบสิ้นโควิด